ตัวเลขเพราะว่าเคยเป็นประธานที่ประชุมอธิการบดี
ครับ
เข้าสู่ระบบ ที แคส ปัจจุบันเนี่ยจะไม่ถึง สามแสน คนอยู่แล้ว วันนี้อย่าไปพูดสาขาขาดแคลน ขาดแคลนทุกสาขาจริงๆครับอาจารย์
บ้านเราเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
อืม
อาจารย์ศิโรตม์รู้ไหมครับ ทุกท่านรู้ไหมครับ คณะเกษตรเนี่ยวันนี้ขาดแคลนที่สุด
ครับ
และทั้งที่ประเทศไทยจะเป็นครัวของโลกเป็นประเทศทางด้านเกษตรกรรม และอาจารย์ก็ทราบไหมครับว่าเด็กที่เข้าเรียนคณะเกษตร สมมติร้อยคนไปจบปริญญาเอกไม่ถึงหนึ่งคน
ครับ
คนจบม หกเนี่ยเขาตีเป็นแรงงานไร้ทักษะหรือทักษะน้อย
ครับ
เรียนอีกแค่สี่ปี เป็นวิศวกร เป็นนักบัญชีนะครับ เรียนเพิ่มนิดนึงเป็นเภสัชเป็นทันตแพทย์เป็นคุณหมอเนี่ยดังนั้นแล้วเนี่ยมันเกี่ยวโยงจริงๆอย่างที่อาจารย์ว่าว่าการศึกษาเนี่ยที่จริงมันไม่ใช่เรื่องการศึกษา แต่มันคือเรื่องโอกาสทางเศรษฐกิจ เขาได้เรียนฟรี เขาได้โอกาสเรียนเนี่ยชีวิตเขาเปลี่ยนครับอาจารย์มันเปลี่ยนไปมหาศาล
ครับ
มันเปลี่ยนทั้งชีวิตเขาและครอบครัวของเขารวมทั้งลูกหลานเขาในอนาคตด้วยครับเราอยากจะย้ำตรงนี้
ครับ
ว่ามันคือเรื่องปากท้อง